เจนเฟ
ค่ะ
พอดีมี เอฟ ซี ที่เขาอยู่เกาหลีอ่ะเขาจะฝากเราเปิดแพ็ค หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาท เขาอยู่เกาหลีเลยนะ
คนไทยหรือคนเกาหลี
เขาชื่ออะไรรู้ป่ะ เดินจุงวัว
เดินจุงวัว
รู้ แปลว่าคนเกาหลี
เออ เกาหลีไหมชื่อเนี้ย เดินจุงวัว
อ้าวก็คนไทยนี่หว่า
ไม่ใช่ล้อเล่น ชื่อนี่ ดึงจีวอน
ดึงจีวร
ไทยหรือเกาหลี
คนเกาหลี
ดึงจีวอน จริงแล้วเขาชื่อ มึนยาดม เขาชื่อมึนยาดม คนไทยหรือเกาหลี
คนไทย
ฮะ เอาจริงนะ อันนี้สุดท้าย เขาชื่อไอ้นี่ ยองยองพุทธ ยองยองพุทธ อ่ะ
โมโม
เดี๋ยววันนี้เราจะลองสุ่มตามล่าฉากชมพูหรือ ICON ให้กับคุณยองยองกุ๊ก เอ้ยไม่ใช่
ยองยองพูด
ยองยองพุทธ <laughs> ยองยองพุทธนะ หนึ่งพันหนึ่งร้อยบาทจะได้สามพัน
แบะ
สามร้อยทอง สามพันสามร้อยทอง
ฮะ
อ่า มาแล้วโอเค
เฮ้ย มีพิษ
ใครจะเปิดก่อน
มี
อ่ะ
มี
มาดูทีมก่อน ดูทีมก่อน
มี
เนี่ย เดี๋ยวเราจะต้องเปิดให้ได้สีชมพูแบบนี้นะ รู้ไหม สีชมพูแบบนี้ แล้วก็สตั๊ดสีน้ำเงิน เอ้ย สีชมพู
มี
สตั๊ดสีชมพู อ่ะ ไป
มี
ใครก่อน
มี
ฟินก่อน อ่ะ ฟิน
มี
ฮึบ อื้อหือ ถ้าอย่างนี้คือไม่ได้ อ่ะ ต่อไปเฟฮึบ อือหือ
เออ เกลือ
ดวง
อ่ะ ข้ามไป
เค็มเป็นน้ำปลา
อ่ะ ต่อไป โอที อือหือ
เกลือ
เค็มปีเลย
สาม คน
อ่ะ ต่อไป ฟิน สลับกันดูซิใครจะเปิด
อ่า
อือหือ
เกลือ
ก็ไปหาผีบอกหาผีท้อท้อ
อ๋อ อะไรคะ
อ่ะเฟ
จักรยานจักรยานจักรยาน
เฮ้ยนั่นมันจักรยานฟรี
อ่ะเฟ สีชมพู อือหือ
อ้าวอย่ายุ่งกับจักรยานฟรี
อืม
ปั่นไม่เป็นหรอก
อ่ะ โอที
ขับจักรยาน ออกออก
เราสีจักรยานสีชมพูมาด้วย อืม
ของเฟย์จักรยานของเฟย์
อือหือ
ดก เข้มปี
คิวใคร
เฟย์
ฟินและใคร
เฟย์
เฟเอาให้ได้ดิ อธิษฐานก่อน หลับตาอธิษฐาน เกี่ยวกันไหม
ไม่เกี่ยว
ชื่อชื่ออะไรนะ
คนเล็กอะ
ยองยองอะไร
ยองยองปุ๊ก
ยองยองพุทธ
ยองยอง
ยองยองแล้วพุทธ อืม
เออ
อันนี้คือสูตรใช่ไหมกดค้าง ไป ฮึบ
จึ๊บ
อืม
อย่า
โดนขี้เกียจ
เท่าไหร่แล้วเนี่ย อ่ะโอที ฮึบ
ทำไมได้เด็กเกลือแต่ละคน
ทำไมเด็กๆยังไม่ได้ชมพูกันเลยอ่ะ หืม เอาไปใคร
เฮ้ยฟิน
เอาไปใคร
เอามาไอ้ฟี
ก็
ฟินก่อนนะพี่ฟินก่อน
อ้าว เกลือแยะอุตส่าห์เอาจักรยานชมพูมาเหรอ
นี่กดสูตรเหรอ
ฮะ
กดสูตรเหรอ โอ้โหโอ้โหโอ้โหสูตรมากดให้โดนนี่กดให้โดน
เออ เอ๊ะ
ฮึบ ฮึบ
ชมพู
เออ
อืม
โอ้
ดวงนุบดวงนุบ ต้องเอารูปโกคูแบ็กซุปเปอร์ไซย่าสีชมพูมาไม่เชื่อ
ฮึบ อือ
มันเปิดให้
ลมลมแรง อืม เออ ฮึบ
น่า
ไม่ได้ไม่ไงผมอยู่ด้วยกัน
อ่ะตาใคร
กดข้างในมั่งก็ได้ดีกว่า
เออข้างใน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 คือตรงนี้ลูกต้องกดแว่นขยาย
โดดกันนะ
มองไม่เห็นอ่ะ
อ่ะ
ตัวเราบัง
เหรอกล้องเราบัง อ่า อ่าตัวเราบัง
ด่าโคตรใหญ่ หน้าโคตรใหญ่
อ่ะ
เงียบ
ใหญ่เกิน
เงียบ
ฮึบ ฮึบ
ชมพูชมพูชมพู เออ
โอ้ เออมาอยู่หลังกล้อง แล้วก็เรียงแถวมาต่อแถวมาต่อแถวมาต่อแถวมากด
เป็นคนที่สอง
อ่าโอเคโอเค
อ่ะ เอาไปใคร
เฮ้ยโอทีนี่หว่า
ปิด ใครก่อน
ไม่รู้ลืม
โอที ฮึบ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูสตั๊ดชมพูก่อนสตั๊ดชมพูก่อน โอ้
โอ้
โอ้ตัวขี้เกียจ
รองเท้าไม่ชมพ
เออูแต่ตัวนี้ตัวตัวนี้คุณ ยองยองพุทธเขาก็อยากได้ เพราะว่าเขายังไม่มี นี่ไง ยังไม่มีโอเคถือว่า สำเร็จ
ได้ตัวหนึ่ง
สำเร็จหนึ่งด่านถือว่าเป็นบอสบอสลองบอสลองบอส
อะไรรองบอส
ก็คนมันโหดนะครับน้อง
เออ ลองบอสอ่าถ้าถ้าบอสใหญ่มันต้องเป็นสตั๊ดชมพู
เอ้า พี่ปิ้นเอ้า
ต่อแถวกันด้วยนะต่อแถว
ขอซูมขอซูมหน่อย
อ่ะ
ไปยืนข้างหลัง อะไร
โอ้
โอ้ๆขาเลย
เป็น ของ
เป็นไง
อ่ะ ใครต่อพี่ฟิน
เป็น
อืม
เงียบ
โกโกวาที่
พูด
ยาใช่
อะไรอีกอ่ะ
เอาสตั๊ดชมพูนะ
น้องเองก็ อุ้ย
เออ
อืม
เนี่ยคนเนี้ยคนเนี้ยคนเนี้ยเอาคนเนี้ยเอาสตั๊ดชมพูให้ได้แต่ต้องเป็นต้องเป็นฉากชมพูก่อน
โอ้ย
ฮึบ
ชุดโกโกวาที่หนูอยากได้
โอ้
โอ้เป็นเกียร์
ไม่ได้ไปต่อแถวหลังดิต่อแถวหลังเออ
บอกแล้วดิครับน้อง
ใครต่อไปใคร โอทีแล้วเหรอ
ครับ
เอาชมพูอีกรอบนึง
โอ้ย
อืม
เฟียเฟียงดี
เฮ้ยเดี๋ยว
กดตรงแว่นขยาย
เหรอไม่รู้โดนโดน
ฮึบ เฮ้ย
อะไรวะ
โฟกัสชมพู โอ้
อ้าว
ตัวเดิม
โอ้
ตัวซ้ำ อะไรวะ
โอ้
อ้าว
มังทีละสองตัวที่เขาของพี่แล้ว
อืม ไม่เป็นไร
มันต้องดูดูดี
อ่ะตาใคร ฟิน
มา
ฟิน
ฟินยังไม่มีชมพูเลยนะ
โอ้
อ่ะ
อุ้ย ขออ่านนะ
มือบังมือบังกล้องเออ
เอาเหรอ
อ่ะ ไป
ได้นะ
โอ้
โอ้
ทำไมดวงเป็นอย่างนี้วะเราคนเดียวแล้วเหรอ
อ่ะต่อไปเฟ
จัดการ
เฟชมพูไม่มาเลยลูกอ่ะ ฮะ
อืม
ฮะ เอาจะไปปิดกล้องอ่ะ
อ้าว ไม่ใช่หนูจะกดแว่นขยายกล้องบัง
อ่ะ อ่ะอ่ะอ่ะกล้องบังอ่ะกล้องบังอ่ะ
กดมันขยายด้วย
อย่าโดน อ่ะ
ถ้ากดด้วย
ฮึบ
ไม่ต้องกดก็ได้
อ๋อ
ฮึบ เฮ้ย
เฮ้ยโอ้ย
เดี๋ยวชมพูรอโฟกัสชมพูก่อนรองเท้าชมพู
โอ้ตัวเดิมสามสามตัวเนี่ย
โคตรเดิม
สามสามตัวแล้ว
สองสองคนนั้นยังไง
สาม
อะไรวะ
โอทีเก่งด้วยว่ะลุง
อ่ะ
อืม
ได้
โอทีทองแล้ว
ตัวเดิมสามตัวแล้ว
พันทอง
อ่ะ
ต่อไป
ยกหน่อยน้อง
เหลือหนึ่งพันสามร้อยละ
พีโอที
โอทีใช่ไหม
ขอดูหน่อยอ้า
ฮึบ
เอือ
ตัวหาหมดแต่มันรู้แล้ว
อ่ะต่อไปใคร
มันต้องได้แล้ว
ฟิน
เห็น
ไม่เห็นหน้าแล้วกันจะได้ได้
ขอดูนะคะ
เฮียเสื้อ
ฮึบ โอ้ ฟินไม่มีชมพูเลย ฟินไม่มีชมพูเลย
อืมพุท
อ่ะ
โดน
เหลือ
นั่ง
หนาม
เหลือแค่สิบเอ็ดครั้ง หนึ่งพันหนึ่งร้อย อ่ะ เฟ
จ้าตะกา
มองอย่างนี้เออมองไกลๆมองสูงๆ
อ้า กดไม่ถึง
ฮึบ โอ
โอ้
โอ้
เฮ้ยเดี๋ยวโดนเลยวะ
มันหนามไหม
ใช่เหรอ
หนามห้องเหลืองอะ
ตาใคร ตาใคร
โอเค
ผม
อ่ะ โอ ที โอ ที ต้องมองต่ำๆอ่ะมองต่ำๆ
ต้องใช้ผงเฟกดนะจังหวะนี้ผงเฟสีชมพู
อุ้ย โอ้
โอ้กดเลย
ไม่ขอถือกล้องเอง
แค่นี้ไม่เท่าไหร่
ให้เห็นหน้าตัวเองด้วย
โอ้
โตไม่ได้หนู
จะหมดแล้วนะ เอาให้ได้สิเขา
เอา
ฝากความหวังไว้เราเขาอยู่ที่เกาหลีเลยนะ
เออ
รู้ป่ะเขาให้ ความหวังกับเรา เราต้องให้ความหวังกับเขา แปดร้อย
เจ็ดร้อย
อ่ะ แปดร้อยสุดท้ายอ่ะสูงๆหน่อยของเฟย์
อ้า
ฮึบ โอ้
ให้ผมหนูกดดีกว่า
ยังไม่หมด
พ่อให้ผมหนูกดดีกว่าเพราะผมหนูมีสีชมพู
อืม อืม
ยางมัดผมเนี่ย
โอ้โหทีกดมันหนีเผื่อได้
ใคร
โอที
อ่ะเอาที
ก็วนอยู่อย่างนี้นะ
โอ้ย
ภาพอย่างนี้ ฮึบ เฮ้ย ชมพูชมพู รอง
สามรอบวะเนี่ย
รองเท้าชมพู
โอ้ยน้ำ
สี่ตัวนะเนี่ย
ใช่ เป็นที่สามแล้ว
โอ้ เฮ้ยไม่ใช่ตัวเดิมแต่ว่า
อ๋อเหรอ
มีแล้วซ้ำ โอ้
เขาเคยสุ่มได้แล้ว ทำอย่างนี้
เราต้องการรองเท้าชมพูอย่างเดียวสตั๊ดชมพูอย่างเดียว
อืม
เขาชื่อว่าอะไรเฟยจำได้มั้ยเมื่อวาน
ดูดิ
เนสตา
ฟินเหมือนรอยเย็บอ่ะ
นี่ใคร ฟินอ่ะ
จัดการ
คนเดียวนี่ยังไม่เคยชมพูแตกเลยเนี่ย ไม่เคยชมพูแตกเลย
จะมาเอาชมพูไปทำไม
เหลือแค่ห้าครั้งมา อืม
แม่
เอาให้ได้หน่อยให้ได้ให้ได้
เอาผมจิ้มดีกว่า
ผมมันไม่ติดหรอก เอาผมจิ้มไม่ติด
เงียบ ติด
มันไม่ติดเอาให้ติดว่ะ
เฮ้ย
เอาผมจิ้ม
ผมจิ้มเงียบ
หายแล้วหายแล้ว
อ่ะ
เฮ้ย
อ้าว
เฮ้ย
อะไร ผมจิ้มได้ด้วย
ได้
อืม
ผมไม่ชมพูเลยนะ
ต้องหนูหนูต้องไปอ๋อที่ไอ้นี่ที่ชมพูที่มัดผมชมพูเหรอ
อืม
หนูต้องไปย้อมผมสีชมพูด้วย อ่ะตาใคร
อืม
โอทีเหรอ
ข้อหนึ่งจบข้อหนึ่ง
โอทีต้องเปิดอย่างนี้เข้าท่า เหลือหกเออสี่ครั้งเองนะ ฮึบ อืม พี่ต้องเปิดไปโอทีมั้งดิ อ่ะ มาตรงนี้มายืนตรงนี้ อ่ะ
ลองดูสิ
เอ้ยกดผิดกดผิด
ฮึบ โอ้
โอ้ยไม่ค่อยสุดท้ายอะค่อยสุ่มไม่ได้ละ
หมดแล้วนะเหลือสองร้อยสุดท้ายแหละ
แม่สุ่มเลย
แล้วเรามีสอง
หนึ่งพันหนึ่งร้อยบาท
สุ่มเร็ว
อ่ะตาใคร
นั่นสิ
เอามายังมันผมจิ้ม
กันนะ
อ่า
ดีกว่า
อ่ายามันผมจิ้มยามันผมสีชมพูจิ้มอ่ะ
อ้าว
ไม่โดน
ไม่โดน ผมจิ้ม
โอ้ โอ้เอา เอา
เอา
เอา โอ้
โอ๊ย เอา
เฮ้ย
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 ปิดปิดปิดไว้ไว้ โอ้ยทำไมทำแบบนี้
อะไรล่ะ
เหยียบเท้า เหยียบเท้า โอ้ ดูดิ
โอ
ช้มพูมาเยอะมากอะแต่ไม่ได้
ยังไม่ได้หรอก
ตัวนี้สี่ตัวแล้วเนี่ย ใช่ไหม
พีซ พีซพีซ
อือหือพีซพีซแต่แต่แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเหลือร้อยเดียว
เหลือแค่หนึ่งครั้งพี่
ใครจะเป็นความหวัง
เหลือแค่หนึ่งครั้ง
ใครจะเป็นความ
พี่ดีไป
หนึ่งร้อยสุดท้าย
อืมรออยู่แล้ว
อภินิหารจะมีจริงไหม อภินิหารจะมีจริงไหม ฮึบ
หมดหมด
เฮ้ยมันมียี่สิบบาท กดรับก่อน กดตรงนี้เลยก็ได้ททีเดียว
จักรยานคุณเตี้ยมากเลยคุณ
เออ มาเป็นหนึ่งร้อยพอดี อ่ะหนึ่งร้อยสุดเออหนึ่งร้อยสุดท้าย
ได้ แน่นอน
ไป
ขอให้ไม่ได้หรอก น่ะ
โอ้
โอเคแล้ว
ทำไมประชดตัวเองเหรอ
นี่ก็ได้นะแต่ที่ปล่อยได้จะดี
ฮะ เอาเคส ควิดไม่เคยได้ชมพูเลย ชมพูเยอะมาก ดูครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า จริงๆแล้ว อืม เจ้าของ ไอ ดี ไม่ได้ชื่อยองยองพุทธนะฮะ เขาชื่อคุณมอสนะครับ ก็ ขออภัยด้วยที่เปิดให้ไม่ได้นะฮะ สู้ๆ สู้ๆนะครับ
สู้ๆนะครับพี่
ได้แต่ตัวละคร
แล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่อง Flintzaghi Channel แล้วก็ช่องเฟซนะคะเออชื่อช่องอะไรนะ
แล้วก็ช่องเฟซด้วยนะคะ ด้วยนะคะ
ค่ะ